จูงกะซำซาย โอ้ สิบืนทายอันเบิ่งเนาะ โปรขแมลนะบืนจะแล้วเนี่ยไม่ต่อไงเนี่ย จูงกะ โปรขแมล ครับ เสียงจริง ตัวจริงเสียงจริงครับ หนุ่มเขมร ได้ไปแล้วละครับท่านผู้ชมตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ย บ่ได้ให้เบิ่งเนาะ
บ่ได้ให้เบิ่งเนาะ
มันอ้อยมือไม่เอา
สิบืนออนเบิ่งนะครับ เขียมแต่จัดกลัวนะครับ ตอนนี้เราจัดไกลกูแล้วได้มือต่อ เตือนแล้วมือต่อ
แต่มันบ่ค่อยดึงเลย
โอ้ บิดอยู่ แต่บ่ใหญ่ส่ำตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวนั้นก่อน นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ เอ้ย พญานาคสัดๆ นี่แหละครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกแหกหมานมื้อนี้ พ้ออยู่ตัวหนึ่ง เสียมก็บ่มีเลยครับพี่น้องเนาะ เอาซั่นละ มาลุ้นนำกันนะครับ ได้ไซส์ใหญ่ไปแล้ว แทงหา เสแทงขาดไปเทื่อหนึ่งเลย ฮูนี่บ่เส โอ้ พุ่น ฮูพุ่น เชื่อมกันโดน เอียนอยู่หลายตัวโดน เบิ่งนะครับ ฮูเอียนนะครับ ตัวนี้บ่ทันได้ได้เด้อฮูนี่ ครับ ไปได้ฮูพุ่นนะครับ โอ้ย ให้ผมทำหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวได้บ่ บ่ให้แทงอะนะ
ได้ที่เลยเนาะนี่
ทั้งแทงทั้งถ่ายเนาะ โอ้ ฮูนั่นเสไปแทงผู้เดียวเด้อ สิถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่ง เดี๋ยวจม จกไป <laughs> อยู่ดีๆ บ่มัก ยังมาส่วนกันออกมาอยู่ ก็ทำใจไว้แล้วเด้ เจ้าต้องพ้อนะ นะครับ น้ำก็สูบไปโดนเติบแล้วครับนี่ นะครับ เอียนหลายครับ สานี่เนาะ บ่เคยมาแทงจักเทื่อ โอ้ หมายนี่นี่แนมตลอดแล้วมันไกลทางนำนะ บ่อยากแทงนะ ไอ้ไกลทางบ่แม่นหยังดอก ขี้คร้านตอบคำถามคนนะแหม ย่างมา ได้บ่ว่าซั่น บ่เลิกปานใด
จังได๋บ่ทันเห็นเหล็ก
เหล็กโผล่หลายอยู่ ก็บอกให้เจาะ เวลาเจาะเอี่ยนน่ะ เจาะไปลองไปนำเหล็กเลย เออ มันจะสิได้ฮู้ว่าเอี่ยนมันอยู่จุดใด ใหญ่เติบอยู่บ่ นะครับ มาลุ้นนำกันนะครับ บ่ซ้ำตัวแรกเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง จกฮอดละ จกฮอดแล้ว เลิกจนว่า <laughs> มึงจะจี
แทงถืกหาง
ฮะ
แต่ยังมันนู้น ไอ้มุมนี้มันติดขา
ลุ้น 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 พี่น้อง ลุ้น ลุ้น เอ้า ว่าจะขึ้นแล้ว
เจ้าก็แทงใส่โต๊ะเงาใหม่พอดี
ฮะ
ดีได้มันถืก
ดีได้มันถืก ไปสิฮู้แนมเห็นเนาะว่ามีหยังอยู่นั่น
โตของมันน่ะอยู่ใต้เงาใหม่ เห็นมันเอาบ่บ่ได้
บ่ ดีดีได หลุดไปแล้วมีเรื่องกันได้นั่น เออ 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 โอ้นะ
โอ้ เห็นบ่ มองขาด
ใส่ เออ ตัวขาดอีหลี
ปื๊ดเลย
ฮูตัวนี้ฮูพญานาคเลยนะครับ พี่น้องเฮาเนาะ นะครับ การที่เฮาสิแทงเอี่ยนนะครับ เฮาเห็นฮูแล้ว
ไปพุ่นเด้
นะครับ แต่ว่าเฮาสิฮู้จั่งใดว่าเอี่ยนไปอยู่ฝั่งใดเนาะ แม่นฮูอยู่บ่ โอ้ เขาฮูเอี่ยนมันก็สิ
เห็นบ่
นะครับ เฮาก็สิแทงอ้อมๆ นะครับท่านผู้ชม
นี่อาจสิมานี่
แม่น เฮาสิแทงหาอ้อมๆ นะครับ ว่าถ้าถืกฮูนะครับ เฮาก็สิฮู้ว่าเอี่ยนไปอยู่เส้นใดเนาะ นะครับ แทง เออ นั่นๆๆ เส เออ นั่นๆ น้ำมันก็สิขยับโตนะครับ ในฮูเนาะ นะครับ เฮาสิฮู้ว่าเอี่ยนไปอยู่ฝั่งใดเนาะ นะครับ แล้วก็พิกัดเอี่ยนสิอยู่หม่องใดนะครับ สังเกตที่ฮูน้ำนะครับ สังเกตน้ำนะครับ นั่น น้ำที่สิขยับโตนะครับ เสแทงนะครับ น้ำสิขยับโตเนาะ เออ นะครับ เฮาสิฮู้ว่าฮูเอี่ยนไปทางใด และเอี่ยนมันสิอยู่พิษหม่องใดเนาะ นะครับ มันจั่งสิบ่เมื่อยนะครับ บริเวณนี้ล่ะเส
โลมอยู่นี่
เออ นะ ไปใหม่ก่อน นะครับ พุ้น เอี่ยนอยู่ห่างนะครับ ท่านผู้ชมอย่ามาแทงไกลๆ ฮูเด้อนะครับ พยายามไล่มาจากข้างใกล้ๆ ฮูแน่ เพื่อเอี่ยนมันสิขยับมานะครับ พุ้นละ
ไปยัง
ข้างหลังอีกบ่ เออ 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 นั่น แทงถืกจะฮู้ว่าเอี่ยนบ่ขยับ
ฮูหลายเนาะ
นั่น อยู่ระหว่างนั่นล่ะ เออ พุ้น พุ้นละ ไปเลิกๆ พุ้นละ แทงหามาเรื่อย แทงหามาเรื่อย เอียนอยู่แถวนั้น เออ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ไปพุ้นอีก ถอยไปตีนหลังอ่ะ เอียนขยับโตเหรอ แทงไล่เข้ามาเรื่อย เออ เอียนถอยอยู่แถวนั้นล่ะ แทงขึ้นมานี่อีกมั้ง ไล่ ไล่ ไล่มา ขึ้นมาเกียร์ ใส่ ช่วงแทงถืกก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถืกแล้ว
โอ้ย เลือดสะ
เลือดสะ อุ้ย เลือดสะลงดี แทงถืกหม่องใดมันบุญ <laughs> จกหาเอียนบ่เห็น เอียนขาด ใหญ่บ่
นี่พญานาค ตีตัวนั้น ตีตัวนั้นดิ
บ่เกี่ยว นี่ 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 มาข้างหลัง บ่ได้จับเหล็กเบิ่งนะครับ เอียนขาดหนี <laughs> โอ้ย สวยแท้ เลือดสะเลย นะครับ แทงหานะครับ ซอยเพิ่นบ่เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อยหมด โอ้ เจ้าภาพผมมาให้หนังบุ สิให้กันถ่ายดีๆ แน่ก็บ่ได้ถ่าย ขาดนะครับ งวดเมื่อกี้ เหล็กเมื่อกี้นะครับ สองเหล็กเลย ซ้ำไว้นะครับ นี่ก็บ่ได้จับเหล็กไว้ สิอยู่ให้อีกบ่นี่ โอ้ย มันบ่ได้เลิกหรอกเสียเอา
ตีนแข็งไงครับ
อยู่บ่ล่ะนะ โอ้ ขี้ใหญ่เติบอยู่ครับ บิดเหล็กยังบักแห้งนี่ กลับมาลุ้นนำกันเนาะ คือบ่ได้ถ่ายตอนแทงไหม เพราะว่า <laughs> มาสองคนนะครับ ทีมงานบ่หลาย ก็เลยบ่มีไผถ่ายให้เนาะ ก็เบิ่งตอนที่แทงถืกนี่แหละครับ ฮอดแล้วบ่ ฮอดแล้ว เอาเหล็กนี่ไปประกบไปเลย เพิ่นว่าพญานาค เพิ่นว่ามาลุ้นเบิ่งนะครับ สิเป็นจังไดพญานาคเพิ่น คือสิขาดหลายอยู่ดอก กูย่านบ่อยู่อีกอยู่นี่ เป็นหยัง
ตั้งถอยติ
โอ้โห ไม่เร็วๆ ติเหรอ
ตั้งถอยดิ ขาดแล้ว
เอา สองเทื่อหลุดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ โอ้ สิน้อยจักสิใหญ่นะครับ สองเทื่อหลุดสองเทื่อนะครับ โอ้ ฮะ เหล็กมันสั้นโพดบ่
แม่น มันสั้น
เอาก็เหล็กซ้ำก็อยู่อยู่เนาะ
ซ้ำ มันซ้ำบ่ถืกใจกลางเนาะ
แน่ ก็ไผสิฮู้เนาะ นะครับ มาเบิ่งเที่ยวที่สามนะครับ อีหยัง โอ้ สิใหญ่ขนาดใดนะครับ สองเหล็กหลุด สี่เหล็กไหม <laughs> อันนี้เทื่อที่สาม หกเหล็ก สองเหล็ก บ่น่าเชื่อนะครับ สิหลุดได้เนาะ ถ้าเบิ่งนะครับ สิใหญ่ขนาดไหน แทงเทื่อละสองเหล็ก สองเทื่อน่ะสี่ อันนี้เทื่อที่สาม หกเหล็ก <laughs> โอ้ เป็นไปได้นะครับ บ่เคยเห็นนะครับ เอา จกขึ้นมาก่อนนะครับ มาลุ้นตั้งสิใหญ่ขนาดใดนะครับ ถืกสองเทื่อแล้ว ขาดสองเทื่อ มาเบิ่งนะครับ เทื่อที่สาม กับเซียนเสเฮา <laughs> โอ้ เซียนเส ตัวเนี้ย ตัวนั้นบ่ล่ะ แม่น มาเบิ่งครับ เจ๋งว่าได้สิใหญ่ เอ้า หางหาด ใส่หาง หางอยู่ฮูใด โอ้ ตาย บิดหางขาด พอเทื่อแรกเลยแสนี่ เออ เทื่อแรก เทื่อสองถืกหัว โอ้ ครับ นะครับ สังเกตฮูเนาะ นะครับ สิมีฟอง มี พูดละเส นะครับ นะครับ นี่ฮูมัน นะครับ หลายฮูแฮง
อันนั้นน่ะดิ้นหยัง
ดิ้นไอ้มัน อันนี้ไหม
แกะออกแล้วบ่
ขวยมัน
บ่ทันแกะ
กระดูนได้ฮูมัน นะครับ โอ้ หลายฮูแฮง อยู่บริเวณนี้เนาะ พูน มาจากพูน พูน กินบริเวณกว้างแฮงนะครับ ฮูตัวนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวสิแทงซอยเพิ่นเนาะ นะครับ ฮอดแล้วนะครับ เพิ่นว่าได้โตใหญ่ว่าซั่น ฮูบักใหญ่หนึ่งแหม โอ้ บางครั้งก็อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเพิ่นว่า <laughs> ฮูใหญ่อาจสิบ่ใหญ่นะครับ ฮูบักใหญ่โตน้อยว่าซั่น ระวังข้างบน โอ้ย มันก็สมฮูแล้วล่ะเว้ย เว้าไปเรื่อยๆ โอ้
ว่าแต่ว่าใหญ่ไหม
โอ้ตาย นะครับ โอ้ มันก็หมดใหญ่ส่ำนี้ละ อีพ่ออีแม่
มันถืกหาง มันจับถืกหาง
จับถืกหางเนาะ ใหญ่บ่ครับ ใหญ่บ่ครับนี่ รุ่นเครื่องโลขึ้นเนาะ นะครับ โอ้โห โชว์ โชว์ ถือโชว์หน่อยปะ เออ ใส่เดี๋ยว จับดีๆ จิล่ะ หน้าตาโหดร้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ฮู้อยู่ดอกว่าเซียนเสนั่น ว่าคุยเซียนใด บ่ถืกหัวก็ถืกหาง บ่ถืกหัวก็ถืกหางล่ะ เออ น่ะ บ่เลิกปานใดดอก เอาอีก เอาอีก สู้ สู้ <laughs> แทงถืกสามโตแล้วเด้ คุยคักเด้ <laughs> สั่งคนคุย สั่งคนคุยใหญ่ ก็บอกว่าบ่ถืกหัวก็ถืกหาง แทงซ้ำหยัง ตัวนี้มันสิตัวเดียวกันบ่นี่
ตัวเดียวกันได้
นี่ คือฮู้ว่าแม่น ใหญ่บ่ ใหญ่ว่าซั่น โอ้ ใหญ่ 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 <laughs> สั่งคนคุยใหญ่ <laughs> โอ้ย ถึก
สุดจุดปุดเนาะ
สุดจุดปุด ใส่หางไว้ทางไหน เปิดฟังพุ่นหลายๆ แล้วก็งัดเหล็กออกไป เออ เอาซ้ำมา ฮูนั่นได้แล้ว ฮูนี่ ฮูเดียวกัน เบิ่งสีหน้าครับท่านผู้ชม เบิ่งสีหน้า เบิ่งสี เออ ใช่ <laughs> เบิ่งสีหน้าคนจกเอียนครับ โอ้ย แข้วก็ออกเพราะแข้วแล้วล่ะ เอียนสิออกบ่ล่ะ เอียนออกบ่ล่ะ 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 <laughs> เอา เศร้าแล้วครับ เอียนออกบ่ล่ะ โอ้ เออ เออ เปียกผม
เห็นบ่
โอ้ พี่น้องเอ้ย ดับแนวแนวนี้ ดับแนวบ่เหลือนะครับ
พ่อเซียนนี่
พ่อเซียนเสนี่บ่เหลือ ปาดโธ่ ได้เท่าไหร่แล้วนี่ ห้าแล้ว ปาดโธ่ เอียนมันดึงเหล็กอยู่เนาะ เออ แต่มันสิตึงเนาะ เวลาเจ้าดึงออกอะ ดึงเหล็กออกอะ แม่นบ่ มันตึงมือบ่
หายแล้ว
หึ หายแล้ว อีหยังวะ โอ้ สั่งบ่าวเขมร สิตกน้ำแล้วบ่ กำลังสิขึ้นนะครับ พี่น้อง เออ กำลังว่าสิขึ้น เพิ่นมานั่งจิ้มเอาอีก ได้อีก โอ้ ว่าสิพอแล้ว มันได้หลายโพด <laughs> โอ้ ตาย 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 เอามานำกันนะครับ ย่านแอดได้ลื่นว่าซั่น <laughs> บ่ซอยจกดอก เกิบก็เปื้อนเพราะเกิบแล้วมื้อนี้นะครับ กางเกงก็ขาดนะครับ ใจหายหลาย กางเกงขาด โอ้ เซียนเสเฮา เพิ่นว่าตัวน้อยนะครับ แต่แอดว่าน่าสิใหญ่อยู่ เพราะว่าเหล็กตึงนะครับ จักโมงแล้วบุนี่เส ใหญ่บ่
บ่ ยังว่า
บ่ใหญ่
ผมมันหูในมือเลยเด้
ไอ้ยา เสื้อเซียนเพิ่นตอนนี้ เซียนเต็มโตแล้วครับ มันบ่ใหญ่จังได๋โด ก็บอกว่าบ่แพ้ ได้เท่าใดก็ เจ็ดตัวเนาะ พี่น้องเฮาเนาะ โอ้ย เมื่อย หก อยู่นี่สาม อยู่พุ้น ครับ มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ถุงบักใหญ่หนึ่ง
ประมาณ 3 โล
ประมาณ 3 โล เอ้ย ยิ้มเปื่อยๆ เลยว่ะ <laughs> 3 โลว่าซั่นนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งให้เพิ่นเท บ่ฮอด นี่นะครับ ผลงานของเซียนเส หกโต ประมาณ 3 โลนะครับเนาะ เออ หางขาดบ่ตายเสย
สู้ดีครับ ดำอยู่
เออ
หัว
หัวบ่ ถืกหัว
หัวหลายตัว
โอ้ หางนะครับ บ่ได้ทารุณกรรมสัตว์เด้อนะครับ นะครับ นี่นะครับ โฉมหน้าของเซียนเฮานะครับ เซียนเส โอ้ หมานคักหมานแน่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็สิได้ต้มสู่กินแล้วครับ มาเด้อนำกัน ผู้ใดมักดอกว่า